ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ภูตะวันสัญจรนะครับเราก็เข้ามาที่สวนทุเรียนนะครับของเสียโส นะครับเจ้าของร้าน นะครับหลังสวนการพิมพ์นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเรียนเริ่มนอกฤดูแล้ว นะครับเพราะว่าเรียนฤดูตอนนี้ตัดไปหมดเรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นเรียนอายุแค่สี่ปีสี่เดือน นะครับตอนนี้ก็ออกค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนถ้าสังเกตนะครับถ้ากิ่งรัศมียี่สิบห้าองศาไม่เกินสี่สิบห้าองศา ทุเรียนจะออกลูกค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นกิ่งตั้งนะครับกิ่งตั้งแบบนี้ นะครับทุเรียนจะไม่ค่อยออกลูกนะครับจะมีแค่ลูกสองลูกแค่นั้น แต่ถ้าขึ้นเป็นแขนงนะครับที่ออกมาจากกิ่ง นะครับยี่สิบห้าองศาถึง สี่สิบห้าองศาไม่เกินนั้นจะออกดีนะครับมันสังเกตนะครับ ทุเรียนที่ออกลูกดีลูกเยอะตรงนี้นะครับรัศมีของกิ่งทุเรียน นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศา นะครับถ้ากิ่งทุเรียนอยู่ได้ยี่สิบห้าองศาแบบกิ่งนี้นะครับเห็นไหม ลูกจะออกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับถ้า นะครับตัดแต่งกิ่งทุเรียนช่วงที่ทุเรียนอายุได้ สองปีสามปี นะครับจากหนึ่งปีขึ้นไปก็ฝากให้แต่งกิ่งทุเรียนให้รัศมีตั้งอยู่ที่ยี่สิบห้าองศา นะครับถ้ายี่สิบห้าองศาทุเรียนจะออกลูกค่อนข้างเยอะ นะครับนี่ก็อยู่หน้าวิทยาลัยเกษตรตะโกชุมพร นะครับก็เข้ามาเยี่ยมเยียนได้นะครับตรงนี้ นะครับก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับนี่ทุเรียนสี่ปีกว่า นะครับตอนนี้ออกลูกนี่เป็นรอบที่สองนะครับของปีนี้ นะครับรอบที่แล้วก็เก็บลูกไปรอบหนึ่งเรียบร้อย นะครับทุเรียนต้นสมบูรณ์นะครับก็ออกลูกเพิ่มมาอีก นะครับนี่รุ่นใหม่ นะครับและทุเรียนรุ่นนี้ นะครับทุเรียนรุ่นนี้ ก็จะได้เงินแน่นอนนะครับรุ่นนี้อย่างน้อยนะครับกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทขึ้นแน่นอน นะครับทุเรียนรุ่นนี้ก็เราจะน่าไปเก็บลูกนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับเดือนสิงหาปลายปลายต่อกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนสิงหาปลายปลายต่อกันยายนหรือต้นเดือนตุลา ก็จะทำให้ทุเรียนมีราคาค่อนข้างแพง นะครับดีนะครับอ่ะฝั่งนู้นต้นหนึ่งนะครับลูกก็ค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของทุเรียน นะครับนี่เป็นทุเรียนที่ทำนอกฤดูโดยไม่ต้องใช้สาร นะครับเพราะใช้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีคุณภาพ นะครับผลิตภัณฑ์ภูตะวันนะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องด้วยนะครับนี่ทุเรียนอายุแค่สี่ปีสี่เดือน นะครับแปลงนี้จริงๆเป็นของอาจารย์บุชิตทองอัฏฐาเจ้าของปุ๋ยภูตะวัน นะครับแต่ตอนนี้น้องสาวนะครับให้น้องเข้ามาทำนะครับเรื่องทุเรียนนะครับแปลงนี้เป็นทุเรียนแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลง นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องที่ทำสวนทุเรียนนะครับให้ร่วมกันใช้ ธาตุสารอาหารสมบูรณ์ได้ได้นะครับธาตุสารสมบูรณ์เมื่อไร นะครับทุเรียนก็จะออกลูกออกผลให้พี่น้องดีนะครับจะต้องมีธาตุหลัก มีธาตุรองมีธาตุเสริมนะครับแล้วก็ฝากด้วย นะครับทุเรียนที่ออกลูกได้ดีมีคุณภาพดีรูปทรงสวยงามนะครับอย่าลืมว่าโกรทฮอร์โมน นะครับโกรทฮอร์โมนสร้างสีสันรสชาติรูปทรง นะครับให้กับทุเรียนของพี่น้อง นะครับนี่เราก็ชมสวนนะครับวันนี้พาชมสวน นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องสวนทุเรียนได้รับการเรียนรู้ นะครับทุกต้นนะครับตอนนี้ออกลูกค่อนข้างเยอะ นะครับทุเรียนถ้ากิ่งทุเรียนรัศมีสวยนะครับลูกก็จะออกเยอะ นะครับเห็นไหมกิ่งทุเรียนในการตัดแต่งนะครับมันจะต้องต้องตัดแต่งให้อยู่กองข้ามกันนะครับชั้นจัดที่หนึ่งจัดที่สองจัดที่สาม นะครับรัศมีของกิ่งทุเรียนจะต้องอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าองศาไม่เกินนั้นนะครับเกินสี่สิบห้าองศาลูกก็จะไม่ออกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากการดูแลเรื่องทุเรียนนะครับ ภูตะวันนะครับเรามีนักวิชาการที่ นะครับช่วยพี่น้องเกษตรกรในการดูเรื่องของ นะครับสวนนะครับฟรี นะครับ หลังจากแกนที่ว่านะครับบริการถึงบ้านวิชาการถึงสวน นะครับวันนี้เราก็ชมสวนชมแปลงกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้อง เกษตรกรนะครับร่วมกันใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารเคมี นะครับภูตะวันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารเคมี รับรางวัลที่หนึ่งของประเทศไทย สี่ ปีซ้อนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า และ หกสิบหก และรับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลกที่ประเทศโปแลนด์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมโลก นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องเกษตรกรช่วยกัน ลด สารเคมีลงจากแผ่นดินไทย เพื่อให้แผ่นดินไทยกลายเป็นแผ่นดินทองตามรอยพ่อ นะครับก็ฝากด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารภูตะวันได้นะครับในช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ